สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pixie Tarot Channel ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปการทำนายดวงความรักให้กับราศีกุมภ์ค่ะ หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 20 มกราคมไปจนถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์สำหรับวันที่ที่บอกไปนะคะ จะเป็นการแบ่งตามหลักของโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ ซึ่งจะไม่เหมือนกับของไทยนะคะ และคุณสามารถเข้าไปเช็คเกี่ยวกับรายละเอียดของราศีของคุณก่อนได้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ สำหรับการอ่านไพ่นะคะ จะเป็นการอ่านแบบโดยรวมแบบทั่วไปค่ะ เรื่องราวสามารถสลับกันได้นะคะ ลัคนาราศีก็สามารถดูได้เช่นกันค่ะ ไพ่พลังงาน energy หลักของราศีกุมก็คือ พลังงานของ ความเหงาแบบแปลกๆ ทำไมเหงาแปลกๆ คุณต้องผ่านช่วงเวลาที่มันหนักอึ้งเนี่ยไปให้ได้ค่ะ เป็นช่วงเวลาที่คุณอยากปลีกวิเวก อยากอยู่เงียบๆคนเดียว การคิดแต่ว่าไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจหรือว่าลงมือทำอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงเวลาที่รู้สึกว่าโดดเดี่ยว และต้องผ่านเรื่องราวเหล่านี้ไปให้ได้อะค่ะ ความรู้สึกที่หนักอึ้งนะคะ ความเหงาแบบแปลกๆนั่นเองอะค่ะ ทีนี้เรามาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ คุณแบกรับอะไรหลายๆอย่างที่มันหนักอึ้งจนเกินไปนะ ขอดูเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาของราศีกุมหน่อยค่ะ การอยากจะออกมาจากปัญหานะคะ Page of Cups การไปรู้ไปเห็นการที่เราหลายๆอย่างนะคะ ที่เราเข้ากันไม่ได้ ความไม่สบายใจ ความไม่ชัดเจน อยากจะออกมาจากปัญหา ความสุขที่มันไม่เติมเต็มอะค่ะ ความรักมาถึงจุดเปลี่ยนนะคะ ที่คุณจะต้องเลือกตัดสินใจแล้วแก้ไขปัญหา เปลี่ยนแปลงแล้วทำให้ทุกอย่างมันมีความสุขค่ะ แต่ทีนี้แม่หมอรู้สึกว่า เพราะคุณเลือกและตัดสินใจไม่ได้นี่แหละ มันทำให้คุณอยากจะอยู่เงียบๆคนเดียว มันเป็นความเคยชินนะคะ ที่เจ็บแล้วเจ็บอีกจนไม่ต้องการอะไรอีกแล้วอะ อาจจะเป็นรักต่างวัยหรือรักทางไกลได้ด้วยนะคะ หรือไม่ก็อยู่ใกล้กันเหมือนไกลกันนะคะ ไพ่พลังงานของแฮงแมนมาตอกย้ำอีกด้วยนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าคิดแต่ว่า ไม่มีสิทธิ์ได้ทำตามความคิดของตัวเอง หรือว่าการตัดสินใจ คุณมัดขาของตัวเองไว้ด้วยพันธะภาระหน้าที่ หรือว่า ความรู้สึกที่ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกค่ะ ตัดสินใจไม่ได้ ไม่มีสิทธิ์ได้ทำตามหัวใจของตัวเองนั่นเองนะคะ แม่หมอกำลังมองว่าคุณรักเขานะ แต่คุณก็อยากจะ move on นะคะ มีคนใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะ Knight of Cups นะ ถ้าคนเก่าไม่เหมือนกับว่า คือเราทะเลาะกัน แต่เขาก็รู้ใจคุณนะคะ เหมือนกับความรักที่ไปๆกลับๆ เขาก็ยังมาง้อคุณอยู่แบบนี้ก็ได้ หรือไม่ก็ คนเก่าก็ยังแบบตัดไม่ขาดนะคะ ด้วยพันธะภาระหน้าที่หรืออะไรก็ตามอะค่ะ เพราะฉะนั้นการเริ่มต้นใหม่จึงไม่มีสิทธิ์นะคะ เจอคนที่ดีกว่าคนที่ใช่กว่าแต่ก็ไม่มีสิทธิ์อะค่ะ เบื่อกับคนเก่ามากเลยนะคะ คนใหม่เข้ามา แต่คุณอยู่ตรงกลางอะค่ะ ที่คุณจะต้องเลือกและตัดสินใจนะ ถ้าคุณไม่เคลียร์คนเก่า คุณก็เริ่มต้นใหม่ไม่ได้ หรือไม่คุณอาจจะไม่มีสิทธิ์ได้เริ่มต้นใหม่เลย หรือว่าตัดใจจากคนเก่าเลยแบบนี้ก็ได้ค่ะ เป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกโดดเดี่ยวเดียวดาย แล้วก็ต้องผ่านช่วงเวลานี้ไปให้ได้นั่นเองนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ อยากได้สิ่งหนึ่งต้องแลกมาด้วยสิ่งหนึ่งอะค่ะ ทีนี้มาดูเขากันบ้างนะคะ คนที่ราศีกุมรักและคิดถึงนะคะ คุณเป็นอย่างไรบ้างคะ ขอไพ่พลังงาน energy หลักของคุณหน่อยนะคะ ช่วงเวลาในอดีตกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แม่หมอกำลังมองว่า คนเก่ากลับเข้ามา ทำให้คุณหนักใจนะคะ หรือไม่ก็ความเป็นตัวตนในอดีตของเขากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ ช่วงเวลาในอดีตกลับมาอีกครั้งหนึ่ง นั่นแสดงว่าการเป็นตัวตนของเขา หรือไม่ก็การที่เขากลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง เรื่องราวสามารถสลับกันได้นะคะ ขอดูไพ่พลังงานในอดีตของคุณหน่อยนะคะ ความรู้สึกอึดอัด การเฝ้ารอคอย การรอดูสถานการณ์ แม่หมอมองว่าเขาพยายามที่จะ รับรู้เรื่องราวของคุณตลอดเลยนะคะ เขาอาจจะมีความผิด อาจจะไม่ได้ดีมากพอสำหรับคุณ แต่เขาก็ อยากจะขอโอกาสในการแก้ไข อะไรต่างๆ ขอโอกาสจากคุณนะคะ ความเบื่อหน่ายและความไม่เชื่อใจเกิดขึ้นนะ เขายังไม่อยากปล่อยมือจากคุณไปนั่นเองค่ะ แต่ไม่รู้ว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้สุดท้ายแล้วมันจะจบลงไปในทิศทางไหนอะค่ะ คุณคือพรหมลิขิต คุณคือคนที่ใช่ แต่ตอนนี้ดูเหมือนกับเราอยู่โลกคนละใบเลยนะคะ ดูเหมือนปัญหามันเยอะแยะไปหมดอะค่ะ การพยายาม การที่ใครคนหนึ่งไม่รับฟัง สังคมที่แตกต่างกัน น่าจะมีทางเรื่องราวของคนเก่าและคนใหม่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยค่ะ ไม่คนใดก็คนหนึ่งอะนะ เรื่องราวในอดีตกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง ที่ทำให้ต้อง รู้สึกเหนื่อยอะค่ะ ในการที่จะต้องพยายามประคับประคองหรือว่า เอาชนะใจอะนะคะ เรื่องราวที่ไม่อยากให้มันจบอะค่ะ แต่ไม่รู้จะต้องแก้ไขยังไง แม่หมอมองว่า ความรักที่ใครคนหนึ่ง ต้องเป็นคนวิ่งตาม แต่คนหนึ่งน่าจะมีกำแพงใจแล้วมีตัวเลือกเข้ามาแล้วอย่างเงี้ยค่ะ หรือไม่ก็เขากลับเข้ามาโดยที่เขายังไม่เคลียร์ใจก็ได้ ทำให้คุณรู้สึกหนักอึ้งในการตัดสินใจนะคะ เรื่องราวเหล่านี้ค่ะสามารถสลับกันได้ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า แล้วแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นในปักแรกของเดือนตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดือนตุลาคมปักแรกนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของราศีตุลราศีกุมนะคะ ขออภัยค่ะ จะเป็นยังไงบ้างคะ หลายๆอย่างเปลี่ยนไปนะคะ เราเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆมากขึ้น เริ่มมีบทเรียน การรอคอย การใช้อารมณ์ ความหึงหวง The Lover เข้ามาด้วย ความรักที่เป็นเหมือนตัวเลือกอะค่ะ หรือไม่การกลับมาเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ ซึ่งดูเหมือนเราเป็นคนแปลกหน้ามากๆนะคะ แต่เราก็มีความผูกพัน แม่หมอรู้สึกว่าความรักครั้งนี้เป็นความรักที่ทั้งรักและเหนื่อย แต่ก็ยากลำบากในการตัดสินใจที่จะ move on สิ่งที่ทำได้ก็คือการปล่อยวางนั่นเองนะคะ การทำใจค่ะ ความเบื่อหน่ายและการรอคอย คือเหมือน คุณจะนิ่งมากขึ้นแล้วรอดูสถานการณ์ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ขอข้อความจากคนรักของราศีกุมหน่อยนะคะ คุณมีอะไรอยากจะบอกกับราศีกุมบ้างคะ อึดอัดไปหมดเลยนะคะ เขาไม่ชอบเลยที่คุณนิ่งแบบนี้ค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ เขาดูเหมือนเป็นคนมีเหตุผล ตอนนี้เขาไร้เหตุผลแล้วนะคะ แม่หมอมองว่าเขาพยายามแอบสืบแอบส่องรับรู้เรื่องราวของคุณ หรือไม่คุณอาจจะ แอบสืบแอบส่องเรื่องราวของเขา แม่หมอรู้สึกว่าเขาอึดอัดแต่เขาก็ไม่ได้ยอมรับความจริงอะค่ะ เขายังยืนยันที่ไม่ได้ผิด แล้วก็ชัดเจน แล้วก็มีความยุติธรรมเหมือนเดิม แล้วก็คือเหมือนคนรักดื้อมากเลยนะคะ ดื้อมากเลย แล้วก็ไม่ยอมจะเปลี่ยนแปลง ไม่ยอมจะเปลี่ยนใจด้วยนะคะ ยังอยากมีคุณอยู่ตรงนี้ค่ะ เขายอมรับได้ทุกอย่างนะในเรื่องที่เราทะเลาะกัน ถึงแม้ว่าตัวเขาอาจจะไม่ดีมากพอสำหรับคุณ แต่ เขาก็ ไม่ได้รับความยุติธรรมอะค่ะ เขาบอกว่าถึงแม้ว่าตัวเขาอาจจะผิดแต่เขาไม่ยอมให้คุณ เปลี่ยนใจจากเขาอะค่ะ เขาไม่ยอมปล่อยมือจากคุณไปนั่นเองนะคะ หรือไม่ก็เราอาจจะมีเรื่องของกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้นะ เรื่องของการหย่าร้างหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะสำหรับคนมีคู่เนาะ จากที่เรา เบื่อเขา กลายเป็นว่าเรากลายเป็นคนผิดเองอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้นะคะ ราศีกุมมีอะไรอยากจะบอกคนรักบ้างคะ ขอข้อความจากคุณหน่อยนะคะ The Lover คุณอาจจะไปรู้ไปเห็น ความจริงบางอย่างนะคะ ที่ทำให้คุณไม่สามารถไปต่อกับเขาได้อีกแล้ว เรื่องราวเดิมๆจบลงเหมือนเดิม คุณขอ จบดีกว่านะคะ แล้วก็กลับมารักตัวเอง ซึ่งแม่หมอมองว่าเขาไม่ได้มองว่าเขาผิดนะ เขามองว่าเพราะที่คุณเปลี่ยนใจเป็นเพราะว่าคุณมีคนใหม่ใช่ไหมประมาณนี้ค่ะ เรื่องราวสามารถสลับกันได้นะคะ ขอไพ่แนะนำให้กับราศีกุมหน่อยค่ะ ความคิดมากจะทำให้คุณเครียด เลือกความสุขเพียงแค่อย่างเดียวค่ะ การเลือกคนรักก็เหมือนการเลือกงานนะคะ เราก็อยากที่จะประสบความสำเร็จ และมีความสุขนั่นเองอะค่ะ ความคิดมากไม่ได้เป็นสิ่งดีเลย ถ้าความรักครั้งนี้คุณหาทางออกไม่ได้ จงใช้ชีวิตให้มีความสุข พัฒนาตัวเองในด้านของหน้าที่การงานปล่อยวางเรื่องที่มันหนักๆก่อนนะคะ แล้วก็ทำหลายๆอย่างคงไม่ดีอะ ทำอย่างเดียวให้มันประสบความสำเร็จไปเลยนะคะ โฟกัสในเรื่องของ อนาคต แล้วก็กำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองนะคะ ออกมาจากพลังงานลบๆอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความคิดของตัวเองนะคะ ที่มันลบๆ ถามใจของตัวเองค่ะว่าคุณต้องการอะไร แล้วกำหนดเป้าหมายให้ชัดเจนค่ะ เป็นกำลังใจให้กับราศีกุมทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ การ Subscribe แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ